ในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะมีโครงการใหม่ๆอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยคุณมีความคิดความอ่านหรือว่ามีการคิดที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงนี้มากโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการเดินทางงานต่างประเทศหรือกระทั่งงานโซเชียลเนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนอยากจะบอกแบบนี้ครับว่างานที่คุณวางแผนเอาไว้เนี่ยการที่คุณคิดมากการที่คุณคิดไตร่ตรองเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็อยากจะบอกว่าอย่าช้าจนเกินไปเพราะยิ่งคุณคิดมากเท่าไหร่เนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะผุดเข้ามาอยู่ในหัวคุณทีละเรื่อง2เรื่อง3เรื่อง4เรื่องทำให้คุณนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะวิตกกังวลจนขาดการลงมือทำหรือทำอย่างรวดเร็วมันอาจจะทำให้คุณเสียโอกาสในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าการงานของคุณนั้นมีโอกาสที่จะได้เริ่มการทำงานใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวเรื่องของการทำงานหากคุณคิดและตัดสินใจคุณจงเชื่อความคิดของคุณและคุณลงมือทำคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนปัญหาอุปสรรคยังไงไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆมันจะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาอยู่แล้วคุณไม่ต้องเกรงกลัวเพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของการงานต่างๆได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้แล้วคุณก็จะสามารถฝ่าฟันจนทำให้สิ่งใหม่ๆของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น ต่อไปเป็นเรื่องของการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินในหลายรูปแบบหากใครก็แล้วแต่ที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้คุณทำงานหลายโครงการเอาไว้หรือทำงานหลายแบบเอาไว้หรือแม้กระทั่งงานเสริมช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้เงินได้ทองในหลายลู่ทางที่คุณจะได้มา คือเป็นลักษณะเหมือนกับแบบว่าหากคุณได้ลงมือในการทำงานไว้หลายหลายประเภทหรือมีกิจการหลายอย่างช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวเงินของคุณได้มากพอสมควรแต่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายของคุณช่วงนี้ไว้บ้างเพราะว่าคุณมักจะมีเงินแล้วก็จะจ่ายไปตามอารมณ์ของคุณหากคุณไม่ควบคุมหรือว่าคุณไม่วางแผนทางการเงินให้ดีเนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายที่มักจะเป็นเรียกว่าทำตามใจตัวเองพอคุณทำตามใจตัวเองมากเกินไปรายจ่ายของคุณก็จะเสียหายทำให้รายรับของคุณนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้บางทีรายรับของคุณมามากแต่คุณไม่ได้เผื่อวางแผนไว้ในเดือนหน้าอีก2เดือนข้างหน้า3เดือนข้างหน้าคุณไปตามใจตัวเองตอนนี้เนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรือเงินหมุนไม่ทันในช่วงอีก2หรือ3เดือนข้างหน้าก็อาจเป็นไปได้ หากคุณรู้แบบนี้เนี่ยคุณต้องรีบเลย รีบหมายถึงรีบดูแลตัวเองว่าอย่าใจร้อนในการที่จะตัดสินใจซื้ออะไรคิดวางแผนให้รอบคอบเชื่อว่าการเงินคุณสามารถวางแผนและเอาอยู่ได้อย่างแน่นอน ต่อไปก็เป็นเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้คนที่ยังเป็นโสด ช่วงนี้คุณอาจจะยังอยากอยู่กับตัวเอง หรือคุณอาจจะมีกิจการ หรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะเหมือนกับแบบว่า คุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของการงานของคุณมากซะจนคุณอาจจะละเลย หรือคุณไม่สนใจในเรื่องของความรักช่วงนี้เลยก็อาจเป็นไปได้ แต่ถ้าถามว่ามีคนสนอกสนใจคุณไหมช่วงนี้ ตอนนี้คุณยังมีเสน่ห์อยู่ ยังมีคนคอยเข้ามาให้คุณได้หวือหวาในบางช่วงบางเวลา แต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะคิดว่าคุณจะเอาหรือคุณไม่เอาที่จะเอามาเป็นคู่ครองในช่วงนี้หรือเปล่าแค่นั้นเอง เพราะว่าคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ช่วงนี้เนี่ยคุณจะต้องแก้ปัญหา หรือว่าคุณจะต้องทำมันก็เลยอาจจะทำให้คุณไม่ได้โฟกัสกับคนที่เข้ามามากพอสมควร แต่คนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ถือว่าดีกับคุณมากเช่นเดียวกัน ก็ลองให้คุณพิจารณาดูเป็นคนๆไปก็แล้วกันว่าคนที่เข้ามาคนไหนที่คุณจะถูกใจ หรือจะส่งเสริมในเรื่องของการงานหรือเข้าอกเข้าใจคุณ คุณก็ลองพินิจพิจารณาและศึกษาเขาเอา ต่อไปเป็นชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุยอะไรกันเนี่ยก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลอยู่เสมอ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอาจจะส่งเสริมกันในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการทำมาหากินค่อนข้างจะมากเลยทีเดียว อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะมันทำไมมีปัญหาความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นัก ยังต้องมีการถกเถียงกันซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนสองคน อยากให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเข้าใจแบบนี้นะครับว่าการถกเถียงกันมันจะทำให้เกิดในสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าหากคุณถกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผลโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์ มันจะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้เนี่ยสามารถที่จะต่อยอด สามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือทำอะไรให้รอบคอบมากขึ้น จากการที่คุณนั้นได้พูดคุยกับคู่ของคุณ และคู่ของคุณในช่วงนี้เนี่ยก็จะถือได้ว่าสนับสนุนคุณได้มากเลยทีเดียว หรืออาจจะหาหนทางหรือลู่ทางให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินได้เป็นอย่างดี